สวัสดีค่ะ ที่นี่สมุทรสาครค่ะ อากาศหนาวมาก 8:30แล้วค่ะ กิจกรรมวันนี้นะคะ
ครับที่นี่สมุทรสาครนะครับ นี่ครับเต็นท์พร้อมนะครับ นี่กิจกรรมยามเช้ากันนะครับ ตอนนี้อุณหภูมิ Google 20 องศานะครับ 20 องศานะครับ แต่อาจจะหนาวกว่านะครับ เพราะว่าใน Google ต้องลบไป 3 น่าจะประมาณ 16-17 องศา อันนี้ครับเตรียมเนื้อย่างไว้นะครับ นี่ฮะอาโรสกับหลานปื้มนะฮะกำลังนู่นกำลัง จะตกปลาหรือเปล่านะฮะเขาเตรียมเบ็ดขัดเบ็ดกันอยู่นะฮะเดี๋ยวป้าไปชมวิวกัน ปู่ทอนกับย่าปุ๊น่าจะอยู่ในสวนนะครับ บรรยากาศดีมากปิ้งย่างกันต่อ โอ้นี่นะครับ เนื้อย่างของเรานะครับบรรยากาศ สีสันน่าทานนะฮะ สีสันเลยครับ เนื้อจะ
อาหารเช้าวันนี้นะคะ ว้าว
บรรยากาศ สังคมก้มหน้านะก้มหน้ากินมันนะฮะ นี่มัน
เราอยู่บนยอดดอย
ใช่อากาศยอดดอยไม่ต้องพูดถึงนะฮะเดี๋ยวรออารสนะฮะอารส นี่นะครับบรรยากาศ วงกาแฟนะครับ360 องศา
รับลมเต็มๆเลยเนี่ย
From America Starbucks
สตาร์บัค
Starbucks
กินเหรอ
มันมาเดี๋ยวนี้ ศึกแย่งชิงมัน
มันคืออะไร
แกงใช่ใช่เมนูปลาตัวใหญ่นี่นะครับบรรยากาศ ยังไปได้เรื่อยๆนะฮะอากาศก็หนาวนะครับ อยากสัมผัสบรรยากาศหนาว
เป็นต้องปลากระพงเลยปลาอะไร
อันนี้เตาย่าสาครนะฮะให้มาก็ยังใช้งานได้ดีนะครับ สวนพ่อสุนทรนะครับ และนี่คือบรรยากาศ Family นะครับ ร้านปื้มรถ เมื่อกี้ดอลีนถามว่า ปลูกมันด้วยตัวเองหรือเปล่า เดี๋ยวท่านพ่อตอบหน่อย
มันไม่เป็นไรยังอยู่ได้
ปลูกมัน
จะเลี้ยงกุ้งก็ต้องดู
มันนี่เราปลูกเองหรือเปล่าครับ ดอลีนถามมา
อ๋อซื้อเขา
อ๋อซื้อเขานะฮะยังซื้อเขาอยู่เอามาจากเหนือนะจ๊ะดอลีน เอามาตั้งเป็นเกือบเดือนแล้วยังเพิ่งจะได้มาเผากันนี่ บรรยากาศสตาร์บัคฮะ ที่เรานอนจิบกาแฟอร่อยมากสตาร์บัค